ครับกำนันเอกสิงห์ทองมาหยกนะครับ ครับ วันนี้ จะมาบอกวิธีการ หมักสารย่อยสลายฟางนะครับเซนเดอร์นะครับกำจัดข้าวดีดข้าวเด้งนะครับ ครับขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ให้สูบน้ำเข้านาพอท่วมฟางครับ พอท่วมฟางคุกกิกคุกเกกนี้ครับ ประมาณนี้ พอสูบน้ำเข้าแล้ว ขั้นตอนที่สองนะครับ ให้ทำการย่ำ ฟางตอซังนะครับ ให้จม นะครับตอซังนะครับ ถ้าไม่จมไม่เป็นไรนะครับ ตอซังนี้จะไปย่อย หลังจากที่ทำการหมักข้าวกันแล้ว แล้วเราเราทำการปั่นนะครับ พอเราพอเราย่ำฟางจนจมแล้ว ครับ ฟางหนาขนาดไหนก็ไม่เป็นไรนะครับ พอย่ำฟางจมแล้วให้ฉีดพ่นด้วยเทนเดอร์นะครับ อัตราส่วนผสม หนึ่งลิตร หรือว่าหนึ่งขวดต่อน้ำหนึ่งร้อยลิตรนะครับ ฉีดพ่น ฉีดพ่นให้ทั่วนาแปลงนานะครับหนึ่งขวดสามารถใช้ได้สองไร่นะครับ ครับ พอหลังจากฉีดเทนเดอร์ย่อยสลายฟางกำจัดข้าวดีดแล้ว ห้าวันถึงมาทำการปั่นนะครับ ปั่นเพื่อพลิกหน้าดิน พลิกวัชพืชอ่าเมล็ดวัชพืชเมล็ดข้าวดีดนะครับ ที่มันหลบอยู่ในชั้นใต้ดินนะครับ เพื่อมาทำการย่อยให้หมดครับ ครับ แล้วหลังจากนั้นก็หมักต่ออีกเป็นเวลา ห้า วันจนครบ สิบ วันนะครับ ก็เสร็จสิ้นกระบวนการหมักเทนเดอร์สารย่อยสลายฟางตอซังฟางข้าวครับ กำจัดข้าวดีดข้าวเด้งครับ ครับ ขอบคุณครับ